ในการปฏิบัติ การภาวนานั้น ที่เราจะปฏิบัติที่เป็นไป เพื่อความ พ้นทุกข์ เพื่อจิตของเรามี ปัญญา ที่จะรู้เท่าทัน ในอารมณ์ทั้งหลาย รู้เท่าทันในสังขารร่างกาย ในรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ซึ่งจิต มีความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเป็นเราเมื่อเป็นของของเรา เป็นเหตุ ให้เกิดความทุกข์ ขึ้นมาในใจ พระพุทธเจ้า พระองค์ทรงรู้ ทรงตรัสรู้ความเป็นจริง ของรูปและนามนี้ ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา และพระองค์ก็สอนวิธี ให้เราได้เข้าถึงแห่งความตื่นรู้ เพื่อจะได้พัฒนาจิต ให้มีปัญญา ปล่อยวาง ในรูปในนามได้ โดยที่เราต้องพยายาม ทำจิตของเรานั้นให้มีความ ตั้งมั่น จิตตั้งมั่นนั้น มันก็เรียกว่าเรื่องสมาธิ คือความตั้งใจมั่น เช่นเราตั้งใจมั่น ในการสวดมนต์ ก็เป็นการตั้งใจมั่นเหมือนกัน แต่ระดับความตั้งใจมั่นนั้น มันจะต่างกันไป การทำการงานเราก็ตั้งใจมั่นเหมือนกัน แต่เป็นการตั้งใจมั่นในการทำการงานนั้นๆ ถ้าเรามาฝึกจิต ให้มีความตั้งใจมั่นมากขึ้น ให้เป็นอารมณ์เดียว ที่เรียกว่าสมาธิ เช่นการกำหนดรู้ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก จนจิตของเราตั้งมั่นอยู่กับลม ในบางครั้ง อาจจะมีความรู้สึก เกิดขึ้นมา รู้สึกว่าร่างกายนี้มันดิ่งลงไปใต้ดินก็มี บางครั้งนั่น มันพุ่งขึ้น ไปใน ท้องฟ้าก็มี มันขยายใหญ่เต็มบ้าน เต็มอุโบสถนี้ก็มี อันนี้ มันเป็นเรื่องของจิตที่สงบ เป็นสมาธิ คราวนี้เมื่อเราฝึกได้ชำนาญ มีความสงบของจิตได้ดี เราก็จะใช้สมาธินี้ มาเรียนรู้ ให้เข้าใจความเป็นจริง ของสังขารร่างกาย จิตนั้นจะมีปัญญา รู้เท่าทัน อารมณ์ทั้งหลาย เห็นสรรพสิ่งคือรูปนาม เป็นอนิจจัง ทุกขังและก็อนัตตา จิตจะปล่อยวาง แล้วจิตเกิดปัญญา เมื่อทำอย่างนี้บ่อยๆ สติ สมาธิ เราก็จะดีขึ้น ศีลของเราจะดีขึ้น ปัญญาก็จะพัฒนา ดีขึ้นไปตามลำดับ เป็นศีล สมาธิ เป็นปัญญา ซึ่งเป็นทางเดินของมรรค หรือว่ามรรคมีองค์แปด ย่อเข้ามาก็เป็นสาม คือศีล สมาธิ ปัญญา แล้วเมื่อเรานั้น ได้ทำความเพียรอย่างสม่ำเสมอ เราจะเข้าใจในสกลกายของเรานี้ได้มากขึ้น เช่นเมื่อเรายังติดอยู่ในความสวยความงาม เมื่อจิตของเราสงบ ระดับ ใดระดับหนึ่งก็ตาม เราก็มาพิจารณาถึงร่างกายนี้ ให้เห็นว่าไม่สวยไม่งาม เป็นธาตุตามธรรมชาติ เมื่อเราเห็นร่างกายนี้ไม่งาม จิตใจของเราก็ผ่องใส เพราะว่าเราเห็นเรารู้ความจริง เช่นว่าผมนี่ อยู่บนหนังศีรษะ เราก็รู้สึกว่างาม แต่ถ้าผมหล่นลงมาในแก้วน้ำในอาหาร เราเองก็รู้สึกว่าเกิดความรังเกียจ ว่าน้ำนั่น ไม่สะอาด อาหารนั่นสกปรก แต่เมื่อยังอยู่ที่บนศีรษะของเรา เราก็เข้าใจว่ามันสวยมันงาม อันนี้เป็นความเข้าใจของความหลง แต่เมื่อเรามีสติพิจารณาก็เกิดความรู้ ขึ้นมาเรียกว่าปัญญา เมื่อเราฝึกอย่างนี้บ่อยๆจนมีความชำนาญ จิตของเราก็มีความตั้งมั่น มีความผ่องใส เราจะรู้ได้ว่าอย่างนี้เป็นการปฏิบัติที่เป็นไป เพื่อความพ้นทุกข์ เพื่อรู้ความจริงเพื่อความปล่อยวาง ในรูป ในนามได้ เป็นศรัทธาความเชื่อ ที่เรามีอยู่แล้ว มันจะเป็นศรัทธาที่ประกอบด้วย ปัญญา ไม่ได้เชื่อเพราะความ ศรัทธาอย่างเดียว มีปัญญาประกอบด้วย ศรัทธาถ้าขาดปัญญาแล้วมันก็จะลุ่มหลงไปได้ แต่นี้เรารู้ด้วยปัญญาอย่างชัดแจ้ง เราก็พยายามปฏิบัติ ให้ต่อเนื่อง ถ้าเรานั่งสงบ เราก็ใช้วิธีการนั่งนั้นให้มาก ถ้าเราถูกจริตกับการเดินจงกรมก็ให้เดินจงกรมให้มาก แต่ในบางครั้งนั้น จิตของเรามันไม่ได้สงบทุกครั้ง ในบางครั้งมันวุ่นวาย มันฟุ้งซ่าน นั่งไปห้านาทีก็เหมือนนั่งไปตั้ง นานแล้ว นั่งไปห้านาทีมันนั่งไปครึ่งชั่วโมง ถ้าเป็นอย่างนี้ให้เราอดทน ถ้าเราอดทนได้ ทนบ่อยๆ เราก็จะข่มกิเลสเอาไว้ได้ การอดทนนั้นเป็นวิถีทางของผู้มีปัญญาที่เรียกว่านักปราชญ์ ถึงแม้ว่าจะสงบ เราก็ทำความเพียร ถึงแม้ว่าจะไม่สงบ เราก็ทำความเพียร ไม่ขาด ทำอย่างนี้ อย่างสม่ำเสมอ ไม่นานสมาธิความตั้งใจมั่นก็จะ เกิดขึ้น เมื่อสมาธิเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งขึ้น ศรัทธามันจะตั้งมั่น ความเพียรจะต่อเนื่อง สติคือความระลึกได้นั่น มันจะหมุนไป ท่านจึงเปรียบเทียบเหมือนกับระหยดน้ำที่ระหยด เมื่อหยดถี่ๆขึ้นมานั่น มันมากๆเข้าก็เป็นสายน้ำ ตัวสติ เมื่อมีมากขึ้น มันก็จะเป็นสติ เป็นมหาสติขึ้นมาได้ เป็นมหาปัญญา ยิ่งเมื่อความสงบมันได้ระดับปัญญาเกิดขึ้นได้ดีแล้ว แม้ว่าเราเดินอยู่ ก็มีความสงบ มีกายเบา มีจิตเบา มีสติตามรู้จิตอยู่เสมอ จิตจะยินดี จะยินร้าย เราก็รู้จัก พิจารณาแล้วใจเราก็ปล่อยวาง ในอารมณ์นั้นๆ เกิดสมาธิตั้งมั่นได้อยู่ทั้งวัน อันนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร เกิดขึ้นมาได้จากการฝึกหัดปฏิบัติ ล้มลุกคลุกคลานแต่แรก สงบบ้าง ไม่สงบบ้าง ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่สงบ แต่ด้วยความอดทน ความทนได้ ไม่ท้อถอย มุ่งมั่นสู่แดนนิพพาน สู่ความพ้นทุกข์ สู่ความปล่อยวาง เรามีศรัทธาอย่างนั้น เรามีความเชื่อความเลื่อมใส ในธรรมะของพระพุทธเจ้า เราก็พยายามมุ่งปฏิบัติให้มาก เมื่อเราปฏิบัติ มากขึ้น ทำความเพียรอย่างต่อเนื่อง เราจะไม่สนใจสิ่งข้างนอก การอ่านหนังสือ การฟังธรรม อันนี้มันจะน้อยลงไปเอง จะน้อยลงไป แต่ในเบื้องต้นนั้น อาศัยการฟัง อาศัยการอ่าน เพื่อส่งเสริมให้จิตของเรานั้นมีศรัทธา มีความเพียร มีปัญญา แต่เมื่อจิตของเราทรงตัวด้วยสมาธิ การอ่านการฟังนั้นมันจะน้อยลงไป มันจะมาฟังในใจ ฟังความคิด ฟังความรู้สึกที่เกิดขึ้นที่ใจ จะได้พิจารณา เช่นเรานั่งนานๆ มันปวดมันเมื่อย มันไม่อยากจะนั่ง อยากจะออกจากสมาธิ มันมีความคิด เราก็มีสติรู้เท่าทัน ความปรุงแต่งของใจนั่น ก็เรียกว่าเป็นการภาวนา ฉะนั้นความทุกข์นี่แหละ มันจะพัฒนาให้ใจของเรานั้นรู้ แต่ความสุขนั่น มันจะทำให้ใจของเรานั้นมันหลง เช่นเมื่อพวกเรานั้น อยู่ในความเย็นสบาย อากาศเย็นสบาย เราก็รู้สึกว่ามีความสุข แต่ถ้าอากาศมันร้อนขึ้นมา ความทุกข์มันก็เกิดขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าเรามีปัญญา เราจะรู้รู้จักว่าความทุกข์นี้ มันจะบ่มอินทรีย์ของเรานั้นให้แก่กล้าขึ้น หลวงพ่อชาท่านจึงสอนเสมอว่า ระวังความสุขให้ดี เพราะจะทำให้เรานั้นมันเพลิน ไม่ทำความเพียร เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ แต่ถ้าความทุกข์นั้น จะสอนใจของเราให้มีปัญญาขึ้นมา เพราะฉะนั้นเรานั่งนานๆ เดินนานๆ มันปวดมันเมื่อย จิตไม่อยากจะทำ กิเลสมันก็พยายามดึงใจของเราให้ออกจากความเพียร เราต้องมีสติรู้เท่าทัน ในความคิด เป็นหนทางที่จะปฏิบัติ เพื่อความรู้เกิดปัญญา ที่จะออกจากทุกข์ได้ ถึงความเป็นอิสระเสรีของใจ เราต้องเดินตามทางศีลสมาธินั่นกับปัญญาเนี่ย เมื่อเราเดินตามนี้แล้ว จิตมารวมกันเข้ามา เราจะแยกได้ว่ากายนี้สักแต่ว่ากาย จิตจะผ่องใสเหมือนออกไปจากโลก ข้ามวัฏฏะสงสาร สู่แดนนิพพาน เรียกว่าเห็นธรรม โดยการพิจารณากาย เห็นเป็นอสุภะบ้างเป็นธาตุบ้าง ว่าแยกธาตุแยกขันธ์นี้ออกไปมันก็เป็นความว่าง หรือถ้าเรามีสติสมาธิตั้งมั่นเพียงสอนใจว่า กายนี้ไม่ใช่เรานะ เป็นธาตุ ใจเขาก็เชื่อ อย่างนี้ก็ใช้ได้ ไม่ต้องแยกเป็นธาตุเป็นขันธ์อะไรก็ได้ เพียงแต่บอกอันนี้ไม่ใช่เราเป็นธาตุ เป็นกองดินกองน้ำกองไฟกองลม เขาก็เชื่อ ก้อนนี้เป็นก้อนอสุภะนะ เขาก็เชื่อ นี่แสดงว่าเรามีปัญญาแล้ว จิตที่มีความยินดีพอเราสอนเขาก็ละความยินดีได้ เราก็พยายามฝึกหัดจิตของเราไปอย่างนี้ จนเข้าใจอย่าง แจ่มชัดขึ้นมา นั่นขอให้ตั้งใจ ตั้งผู้ปฏิบัติทั้งฝ่ายพระ และฆราวาส ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำด้วย เราก็ปรารภความเพียร ที่จะไม่นอนกันตลอดคืน นะทั้ง ชาวสิงคโปร์ที่มาปฏิบัติเห็นว่า รวมกันแล้วตอนนี้ก็ได้สักสิบเจ็ดคนละ ที่จะไม่นอน ตลอดทั้งคืนก็น่าอนุโมทนาด้วย ขอเป็นกำลังใจ ให้พวกเราทำได้สำเร็จ ให้เกิดสมาธิ เกิดปัญญาทุกท่าน